เขาขยับให้แล้ว เห็นแขนนิดนึงไม่เป็นไรหรอก สวัสดีค่ะทุกคนเลยสวัสดีนะสวัสดีนะสวัสดี วันนี้จะมาทำ react เพลงอยากเกิดเป็นเจ้าชายของพี่จอนนี่นะคะผม
ไม่ใช่ของพี่จอนนี่ ของค่ายพี่จอนนี่
ต้องพูดว่าของค่ายพี่จอนนี่มิวสิกนะคะ ไม่มีใครพูดผิดไม่มี ยังไม่ได้ดูเลย แม้กระทั่ง teaser ก็ยังไม่ได้ดูนะคะวันนี้ ของพี่ เชนจังกับพี่แทนนะคะ ก็ไป ดูกันดีกว่า
อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า อันความหักของสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่บ่
มีคนอย่างนำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่
ทำตาปื้อใส่หนึ่งที
เว้าจากใจบอกผู้บ่าวมอซอว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน
เขียวชะอุ่ม
ฟันเขียว
อายบ่แม่นคนหล่อเหลาเอาการ อายคนนี้เฮ็ดแต่เวียกแต่งาน เพื่อพา
<laughs> ดูยืนทำอะไรลูก
แฟนและสมสาร และอยากให้เจ้ามาเสร็จเหงื่อในยามหนาว ตั้งแต่เด็กหนึ่งเขาไอสิเป็นผู้เฮ็ดล้างจานพื้นเสร็จไอสิเป็นผู้ทายอมได้สุยางถ้าเป็นเพื่อน้องนางขันแม่ใจเจ้าอ่างว่างไอขออาสาเติมเต็ม
หน้าฮักก็เจ้าก็มีแต่อายบ่มักอายนี่บ่สนดอกอุปสรรคยอมเฮ็ดทุกอย่างว่าแต่ได้ฮักกับเจ้า อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า อันว่าความฮักสองเฮามันพอสิเป็นไปได้
เก่ง เขาไปเขาต้องเก่งคอตามใน MV ด้วย
บ่มีคนอย่างน้ำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวหมอซอไว้อยากได้เจ้ามาของแขน
มาเด้อเด้อเด้อผู้สาวคอนแลนด์เฮ็ดจังใดจังสิได้มาเป็นแฟนมื้อใดบ่เจอมันจะโด่งแดงโออีลาคำแพงโปรดจงเห็นใจ
เออ ออกซิงเกิลทั้งทีมันบ่แลบมันก็บ่ไหลไหล ว่า
เสื้ออย่างยับเลย
ก็เลยบ่มีคนหลงไหลน้องมาจะคงบอดไหวเพราะไอมันมีแต่หัวใจเงินคำกับแก้วกับบอลไลแต่คนขยันบ่อดตายอย่าบอกให้เจ้าหัวไว้ว่าคนอย่างไอมันฮักเดียว
หน้าฮักก็เจ้าก็มีแต่อายบ่มักอายนี่บ่สนดอกอุปสรรคยอมเฮ็ดทุกอย่างว่าแต่ได้ฮักกับเจ้า อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า
ยืดยืด
อันว่าความฮักสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่
มีคนอย่างน้ำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวหมอซอไว้อยากได้เจ้ามาของแค่
มาเด้อเด้อเด้อผู้สาวฟอนแลนด์เฮ็ดจังใดจังสิได้มาเป็นแฟนมือใดบ่เจอมันจะลงแดงโออีลาคำแพงโปรดจงเห็นใจ
บ้านไอ้บ่มีรถยนต์ก็เลยบ่มีคนลงไหลน้องมาจะคงบ่อนไหวเพราะไอ้มันมีแต่หัวใจเงินคำแก้วกับบอลไลแต่คนขยันบ่อดตายอย่าบอกให้เจ้าหัวไว้เพราะคนอย่างไอ้มันฮักเดียว
เอาตาม
อายบ่แม่นคนหล่อเหลาเอาการ อายคนนี้เฮ็ดแต่เวียกแต่งาน เสื้อผ้ามอมแมมและสมสาร และอยากให้เจ้ามาเซ็ดเหงื่อยามนั้น
เขาอาจจะเป็นผู้เฮ็ดล้างจานพื้นเซ็ตอาจจะเป็นผู้ทายอมได้ทุกอย่างให้มันเพื่อน้องนางให้มันใจจะอ้างว้างให้น้องตาเติมเต็ม
แม้ก็เจ้าก็มีแต่อายบ่มักอายนี่บ่สนดอกอุปสรรคยอมเฮ็ดทุกอย่างว่าแต่ได้ฮักกับเจ้า อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า อันว่าความฮักสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่บ่
มีคนอย่างน้ำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวหมอซอไว้อยากให้เจ้ามาของแค่
มาเด้อเด้อเด้อผู้สาวฟอนแลนด์เฮ็ดจังใดจังสิได้มาเป็นแฟนมือใดบ่เจอมันจะลงแดงโออีลาคำแพงโปรดจงเห็นใจ
บ้านไอ้บ่มีรถยนต์ก็เลยบ่มีคนลงไหลน้องมาจะคงบ่อนไหวเพราะไอ้มันมีแต่หัวใจเงินคำแก้วกับบอลไลแต่คนขยันบ่อดตายอย่าบอกให้เจ้าหัวไว้เพราะคนอย่างไอ้มันฮักเดียว
ก็จบแล้ว ก็ เสยผมไป ล้านรอบ แล้วก็ ส่วนใหญ่ MV นี้ก็จะเป็นฉากแบบ สโลว์เน้นขายสวย <laughs> แล้วก็หนูอยากถามพี่จอนนี่ไม่ใช่ถามพี่จอนนี่สิถาม ผู้กำกับนิดนึงนะคะว่าให้หนูลิปซิงค์ทำไม <laughs> ตอนถ่ายอ่ะมันจะมีฉากหนึ่งที่อยู่บนรถใช่ปะแล้วเรายืนแบบสลูปใช่ปะ แล้วให้เรา lip sync เว้ยซึ่ง ให้ lip sync น้องเพลงเลย ตัดมาใช้อยู่ท่อนหนึ่งท่อนที่แบบ3 วิ <laughs> พี่ให้หนูยืนหนูทันสลูปและใช้แค่นี้ แต่มันก็เปิดประสบการณ์มากเลยนะกับการที่เรายืนอยู่บนสลูปมันเป็นอะไรที่แบบ feel แบบลูกคุณหนูเอาไปเที่ยวแล้วยืนบนสลูปอะไรอย่างเงี้ย ในความเป็นจริงก็คือแบบ เหมือนจะล้มอ่ะ <laughs> หรือว่าอาจจะเพราะว่าเรา lip sync ไม่ตรงก็ได้นะพี่เขาเลยไม่ใช้ ใช่ แล้วก็ฉากที่ เป็นปาร์ตี้ตอนกลางคืน อันนั้นเรารู้สึกว่ามันยากสำหรับเราเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเต้นเลยลูก <laughs> ซึ่งเรามันไม่ใช่ประเภทแบบ เต้นอะเราก็เลยแบบอ่ะโยกนิดนึงพอเป็นพิธีแต่ในกล้องมันไม่เห็นไงพี่เขาบอกเต้นเลย นิดนึงลูกนิดนึง <laughs> เราแบบขำใส่แม่ง <laughs> ไม่ได้เราไม่ได้ ก็ สุดท้ายนี้นะคะอยากบอกว่าก็ขอบคุณ ค่าย จอนนี่ มิวสิก นะคะที่ให้โอกาสหนูไปถ่าย MV ด้วย แล้วก็ให้หนูนอนอยู่พูลวิลล่า หลังใหญ่สุดเลย หนูรู้สึกว่าหนูเดินไม่ทั่วให้หนูนอนอยู่ห้องเล็กๆก็พอ แล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกๆค่ายเพลงเลยที่มาเสนองานให้หนูไปทำแล้วหนูก็อยากทำกับทุกค่ายเพลงเลยนะคะ จ้างหนูเถอะค่ะ ไม่มีตังค์แล้วจ้างหนูเถอะ <laughs> โอเคไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย คือ